รอบสัปดาห์ พาไปดูกิจกรรมเด่น โรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ วันอังคารที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กหญิงยุพาเด่นแวว ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง นักเรียนโรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ นำขนมเค้กมาเลี้ยงเพื่อนๆ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ทางโรงเรียนต้องขอขอบคุณผู้ปกครองของเด็กหญิงยุพาเด่นแวว มาณโอกาสนี้ วันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวณัฐฐาแสงสุขดี นางสาวพรณพัฒน์เปรมวัฒนะ และนายวิชัยคนทา ครูโรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เข้าค่ายธรรมะ อบรมศีลธรรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กลุ่มโรงเรียนหันคา ณ วัดเทพหิรัญ วันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิพัฒน์ช่างหล่อ ครูโรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ นำนักดนตรีวงกฤษณาแบนด์ เข้าร่วมแข่งขัน โครงการส่งเสริมอนุรักษ์ ดนตรีสากล และดนตรีไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศ ณ สวนนกชัยนาท วันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิพัฒน์ช่างหล่อ ครูโรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ นำนักดนตรีวงกฤษณาแบนด์ แสดงดนตรีในงานเต้นเก้าช่อง ป้องกันลืม ณ ถนนคนเดิน อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท วันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิทวัฒน์บุญดิต นายอภิสิทธิ์ปานนาค และนายสุทธิเดชแฟงเอม ครูโรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ พานักฟุตบอล ยู สิบสอง ไปแข่งขันฟุตบอลน้องพอใจ ซุปเปอร์คิดหนึ่ง ณ อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ผลการแข่งขันโรงเรียนอนุบาลหันคา รอบแบ่งกลุ่มหนึ่ง บ้านควายจูเนียร์ และอนุบาลหันคา ชนะจันประสิทธิ์อะคาเดมี่ สามต่อหนึ่ง รอบแบ่งกลุ่มสอง บ้านควายจูเนียร์ และอนุบาลหันคา ชนะร่วมเจริญ เอฟ วัน สามต่อหนึ่ง รอบแปดทีมสุดท้าย บ้านควายจูเนียร์ และอนุบาลหันคา ชนะพันหินจูเนียร์ หนึ่งต่อศูนย์ รอบรองชนะเลิศ บ้านควายจูเนียร์ และอนุบาลหันคา แพ้ทุ่งพรมทอง หนึ่งต่อสอง ขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร โรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ สำหรับข้อมูลในการนำเสนอกิจกรรม รอบสัปดาห์พาไปดู